คือที่แอดพูดนั่นแหละ มันไม่สมเหตุสมผลแล้วมันก็ไม่ ไอ้นี่เลย มันไม่ smooth อ่ะพูดง่ายๆไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ มันไม่ balance กันเลย มันไม่สมเหตุสมผล มันไม่ balance กันเลย คือหนึ่ง ตอนเกิดเหตุ ลุงก็ไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ แล้วการอยู่ของแกก็มีคนยืนยันการันตีได้ว่าแกอยู่ที่นู่น ดูกันแค่นี้ก็พอ FC เห็นไหม แล้วใครจะมาทำอะไรได้มันระหว่างหายเนี่ยแกยังอยู่ที่ ในสวนมันหรือสวนยางเลย แกยังอยู่ที่นู่น ก็บอกแล้วว่าแกกลับเข้ามาเนี่ย 9:30 เรื่องมันเกิดไปแล้ว 9:30 เนี่ยมันเกิดไปแล้ว FC ก็ลองคิดดูแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> อะ แค่นี้มันก็ไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว FC ลองคิดง่ายๆถ้ามันเกี่ยวข้องมันก็ต้องสัมพันธ์กันไปหมดอ่ะทั้งเวลาทั้งคนทั้งอะไรมันก็ต้อง สัมพันธ์กันไป ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามันไม่สำคัญเนี่ย มันไม่สัมพันธ์มันก็ไม่ใช่ไง ใช่ ก็เป็นวิบากกรรมของเขาอันนี้เราเข้าใจได้แอดก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ ใช่คือแกเนี่ยแกกล้าไปไหนก็ได้ กล้าไปสัมภาษณ์ใช่ไหมกล้าไปพูดคุยกับใครเรื่องนี้แกพูดได้หมด พูดได้หมดแกไม่เคยกลัว ไปสำนักไหนไปหา ใครไปสาบานที่วัดไหนแกไปหมด แกกล้าหมด ไอ้เรื่องสาบาน ก็ว่ากันไปแล้วก็เรื่องไปให้สัมภาษณ์แกไปหมด ไม่ว่าสำนักไหนนะครับ หรือสถาบันไหนอะไรยังไงเนี่ยแกไปหมด เข้าเครื่องจับเท็จมั่งอะไรมั่งแกก็ทำทุกอย่างทำหมดเอาหมด สัมภาษณ์ที่ไหนแกก็ไปหมด ยังมองไม่ออกว่าใช่ไหม ใช่ ก็ดูเขาเอากันแล้วกันตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกตัวเขาแล้วว่า คนที่ห้อมล้อมอยู่กับข้างๆเขาเนี่ยมาเริ่มทยอยถอยออกไป จนคราวนี้ตอนนี้นะ ไม่เหลือใครเลย FC ก็ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว ใช่ ไม่ว่าสำนักไหนนะครับไม่ว่า ช่องไหนนะครับเขาเรียกไปเนี่ยเขาไปหมดจะไปให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นนะเขาพูดได้เขาพูดเลยเขาไม่ได้มีปัญหานะเขาพูดชัดเจน เห็นไหมแต่ผิดกับบางคนที่เขาไม่ยอมไปเลยเขาไม่เอาเลยอ่ะ <laughs> มันย้อนแย้งไหมล่ะ มันย้อนแย้งกันมากไหมย้อนแย้งมาก ไม่สมเหตุสมผลนะคนเราเนี่ย ถ้าคนเราไม่ได้ทำอะไรอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถจะพูดอะไรก็ได้เขาไม่กลัวนี่ ถูกไหมคุณจะพาเขาไป สาบานวัดไหนเขาก็ไป แล้วไม่มีการคำว่าถอนสาบานด้วยนะ <laughs> นะ สาบานแล้วจะไปถอนสาบานเนี่ยมันไม่ใช่ FC มันผิดเลยมันดูแล้วมันไม่ใช่ไงมันไม่ถูกต้อง นะ มันดูแล้วมัน ผิดบิดบิดเบี้ยวยังไงชอบกลน่ะนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรไม่เห็นจะต้องไปถอนเถินอะไรสักอย่างหรือจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนเขาไปหมดยิ่งเขาอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเนี่ยเขาไปได้หมดเลยทุกที่ หรือจะไปดีเบตกันเขาก็บอกว่าไปที่ เขาพร้อม เขาพร้อมที่จะดีเบตพร้อมที่จะไป พูดคุยเลยแล้วว่าเพราะอะไรยังไง นะ ใช่ อย่าลืมนะ FC นะ ขนาดหมอที่ทำผิดเนี่ย เป็นหมอ เป็นหมอที่ทำผิด เขายังจับได้เลย FC เก่งขนาดไหนหมอหัวดีขนาดไหนล่ะเป็น ด็อกเตอร์เนี่ยเขายังจับได้เลย เขายังสืบได้เลยเพราะอะไรมันมีร่องรอยมีพิรุธอยู่แล้วถูกไหมมันต้องทิ้งร่องรอยคนทำผิดเนี่ยยังไงก็ต้องทิ้งร่องรอยแต่นี่แกไม่ได้ทิ้งร่องรอยเลย ไม่มีร่องรอยอะไรที่มันผิดสังเกตเลย FC อย่าไปชี้นะว่ามันเป็นเส้นคงเส้นขนนะอันนั้นแอดไม่ยิ่งไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะมันผ่านมาเป็นเดือน <laughs> มันผ่านมาเป็นเดือนแล้วสองก็คือเวลาคุณไปตรวจค้นคุณไม่พาเขาเข้าไปด้วย คุณจะไปตรวจค้นเองอย่างเงี้ยแล้วเราจะเชื่อใจคุณได้ยังไง ว่าคุณ เจอในรถจริงๆเห็นไหม เนี่ย ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณก็ต้องเอาเชิญเขาเข้าไปตรวจด้วยเอาเข้าไปนั่งอยู่ข้างในด้วย นั่นแหละ เราถึงจะมั่นใจ ถูกไหม มันต้องอย่างนั้นแล้วก็ต้องมีใบอะไรที่มาชัดเจนนะครับมีใบ หมายค้นหมายอะไรต้องมี ไม่ใช่จะไปอย่างจะไปก็ไปไม่ใช่มันผิด เขาก็พูดกันอยู่คนที่เขารู้กฎหมายเขาก็พูด เขาบอกมาได้มาแบบไม่ได้ถูกต้องเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อถือเขาว่าอย่างนี้เลย พอตัดตรงนี้ออกไปได้นี่ก็จบแล้ว FC ไม่มีแล้ว เรื่องประจักษ์พยานไม่ต้องถามเลย นะ ยิ่งประยักพยานเนี่ยต่างคนต่างพูดไปคนละเส้นทางเลยคนละทางเลย ยิ่งพูดไปคนละทางเลย พูดไม่เหมือนกัน คนนึงก็พูดไปอีกอย่างคนพูดไปอีกอย่าง แล้วกว่าจะออกหมายได้ FC เราเป็นปี ปีกว่านะ FC เพราะอะไรนะเพราะเขาหาไม่เจอไงแกจะไปเก่งแค่แท้นะครับ แกจะเก่งกว่าหมอได้ไงแกจะปิดบังได้ยังไงเป็นปีๆมาซึ่งหาร่องรอยไม่ได้เลย FC แกจะเก่งขนาดซ่อนเร้นได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ ซึ่งแกก็เป็นธรรมชาติบ้านๆเลยเป็นคนบ้านๆเป็นคน ชนบทธรรมดานี่แหละ ไม่ได้ safety อะไรเลยถ้าแก safety เนี่ยแกคงจะเอารถไปล้าง 3-4 รอบในระหว่างเดือนนั้น เอาไปล้างอัดฉีด 3-4 รอบมันก็เรียบร้อยแล้วไม่เหลือซาก แต่แกไม่เคยทำอะไรเลยในรถอ่ะแล้วคิดดูว่าดูกันแค่นี้ก็พอ ถ้าแกมีเจตนาแกเข้าไปล้าง 3-4 รอบใครจะไปสนใจถูกไหมตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไร พอมันเปื้อนแกเข้าไปล้างไม่มีใครเข้ามาว่า เนี่ย FC นะ ใช่ ก็เป็นอย่างนี้ FC ก็ลองคิดดูเราเชื่อใจได้ไหม <laughs> แอดไม่เคยเชื่อใจเลยการทำงานเนี่ยเอาจริงเพราะว่าเราเห็นคดีอื่นมาแล้ว FC ถูกไหม เห็นคดีอื่นมาแล้ว ขึ้น11เหรอ ใช่ เขานั่นแหละก็เป็นตรงนั้นไงเขาคิดว่า ถ้าจัดตรงนี้ได้นะครับจัดตรงนี้ได้เนี่ยแกก็คงจะไม่มีทางสู้แกคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาก็รู้กันอยู่ว่าแกก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน แกจะไปสู้ยังไง ถูกไหม แต่คราวนี้ว่า สังคมมันพลิกไง ถูกไหมสังคมมันพลิก สังคมเขาเห็นว่าแกถูกกระทำ เพราะว่าทุกคนเขาไม่เชื่อทุกคนที่เข้ามาหาแกเนี่ยเขาไม่เคยเชื่อเลยนะว่าแกทำ แล้วยิ่งมาอยู่ด้วยกันเนี่ยยิ่งมาสัมผัสกันเนี่ย มาคุยกันเนี่ยมาสัมพันธ์กันเนี่ย มาสัมผัสกันเนี่ย เขาก็ยิ่งเชื่อใหญ่เลยว่าแกไม่ได้ทำ มันไม่มีเหตุผลไงเราหาเหตุผลมาหักล้างตรงนี้มากเลยไม่รู้จะหาเหตุผลตรงไหน มาหักล้างมาให้แกว่า แกน่าจะมีมูลที่จะทำเราหาเอาตรงนั้นมาก็ยังไม่มีจนป่านเนี่ย มันต้องมีมูลนะไม่มีสาเหตุใช่ไหมเรื่องพวกนี้ที่มันจะเกิดขึ้นอยู่ๆจะมาทำแบบโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุมามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นนอกจากคนบ้า นอกจากคนบ้าเลยล่ะ <laughs> อันนั้นนะใช่ แต่นี่มันไม่ใช่ไง แล้วเวลามันก็ไม่ได้ด้วย นะมันไม่ได้ทุกอย่างเลยหลายอย่างก็ไม่ได้ไม่เข้ากันสักอย่างแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะอะไรยังไง เอา ถ้าเขามาดูเนี่ยนะครับมาดูเนี่ยลองเดินดูเอาง่ายๆ จับเวลาแล้วเดินลองเทสดูเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ที่เขาพูดเนี่ยใครก็พูดได้ถูกไหมใครก็สร้างจินตนาการได้ สมมติฐานขึ้นมาได้หมดแหละเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ แต่ความเป็นจริงมันทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้ไงแต่นี่เขาจินตนาการได้ เขาสร้างเหตุผลว่าเอ้ย เดินมาไปเดินข้างหลังอ้อมไปเนี่ย แล้วก็ไปเอามาอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยสิแค่เดินไปอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้วคุณไม่ต้องไปรับพระแล้ววันนั้นน่ะ <laughs> มันไม่มีทางที่จะไปได้เลยไม่มีโอกาสเลยเอาพูดง่ายๆแอดเชื่อ เพราะแอดอยู่ที่นี่แอดทดสอบมาหมดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้มันไม่เข้าเลย แล้วคนที่พูดไม่ต้องไปฟังเลยมันพูดเนี่ยมันไม่ใช่เลย เขาปั้นขึ้นมาก็ได้ถูกไหม พยานเนี่ยเขาปั้นได้หมดนะ ให้จะพูดยังไงก็ได้ FC ก็ลองคิดเอา เดี๋ยวจัดให้เว้ย ตามนี้ตามนี้นะตามสคริปต์เลย <laughs> มันก็ได้ดิ เพราะฉะนั้นแอดไม่เคยเชื่อประจักษ์พยานเลย แล้วยิ่งพยานคนสุดท้ายนี่ยิ่งไม่ค่อยเชื่อเลยเพราะว่าชาวบ้านเขาก็รู้กันดีว่าแกไม่ได้ไปไหน แล้วทำไมแกเห็นนะ นั่นนะ ทำไมแกเห็น ก็นั่นไง <laughs> มันก็คือปัญหาไง จริงๆแกไม่ได้ไปไหนแกบอกแกนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านคุยกับเพื่อน เรื่องเนี้ยแกก็คุยอยู่ แกจะไปไหน เขารู้กันหมดแหละ คนในหมู่บ้านนะทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย เขารู้เห็นหมดมันไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่ FC ไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่เขาเห็นกันหมดว่า พยาน อยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยเขารู้จักกันหมดแหละ ใครอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย แค่เขาถามคนนี้คนนี้คนนี้เขาก็รู้แล้วอยู่ที่ไหนอยู่จริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเขารู้หมด แล้วมันก็เกิดข้อที่พูดง่ายๆว่า ชาวบ้านเขาก็พูดกันนะ มันไม่สมเหตุสมผลเขาก็พูดแบบแอดนี่แหละไม่สมเหตุสมผลมันไม่ใช่ บิดเบือน นั่นก็ต้องว่ากันอย่างนั้นแหละถามว่าเราไปพูดอะไรได้ไหมก็ไม่ได้ก็คือในเอกสารมันฟ้องไง มันไม่ตรง กับชาวบ้าน เนี่ยตรงนี้ต่างหาก แล้วเราจะทำอะไรแล้วทำอะไรได้ไหมเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ต้องรอดูแบบนี้แหละ ว่ากระบวนการจะไปแบบไหนยังไง แต่ถามว่า มันจะมีหลักฐานใหม่มันไม่มีหรอกหลักฐานใหม่มีแต่คำพูด มีแต่คนพูดแต่มันไม่มีหลักฐานอื่นหรอกหลักฐานที่เป็น นิติวิทยาศาสตร์มันไม่มีหรอก มันไม่มีเหลือแล้วแม้แต่เสื้อ <laughs> เสื้อยังไม่เจอเลยทุกวันเนี่ย ถ้าเจอเสื้อก็ดังแหละงานเนี้ยมันไม่มีหรอก แอดกล้าพูดว่ามันน่าจะสูญสลายไปแล้วล่ะ ใช่ คนเห็นแก่เงิน นั่นแหละ FC แอดก็ว่าอย่างนั้นแหละเห็นเงินอ่ะเงินเนี่ยสำคัญ แล้วก็เรายิ่งดูเลยยิ่งแปลกในคดีนี้โคตรแปลกไหม <laughs> เอาของมาให้กันนะครับเอานู้นเอานี้มาให้กัน มันก็แปลกดี เห็นไหม เอาให้เพราะว่า คนอื่นก็มีเคสอื่นก็เยอะแยะแบบนี้เยอะแยะ เคสอื่นเยอะแยะแต่ก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย คือมันบิดเบี้ยวไปตั้งแต่แรกแล้ว FC เขาปักหมุดตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนั้นน่ะ มาใหม่ๆก็ฟันธงว่าเฮ้ยมันต้องมีคนพาไปแน่นอนเนี่ยก็พูดอย่างนี้เลยเพราะอะไรเขาพูดมาก่อนเลยทั้งที่ ข้อมูลที่ชันสูตรเนี่ยยังไม่เกิดเลย แพทย์ก็ยังไม่ลงความคิดเห็นเลย เขาฟันธงไปแล้ว ว่า ต้องมีคนพาไป พอพูดอย่างนี้ ลูกน้องจะทำงานยังไงลูกน้องก็ต้องหาคนสิถูกไหม เพราะลูกพี่ชี้นำไปแล้ว ว่าต้องเป็นแบบนี้ ใช่ข้าวอีก รายอื่นไม่แจกก็แจกรายเดียวไง <laughs> มันเป็นอะไรที่มันย้อนแย้งไงเป็นอะไรที่มันผิดสังเกตเขาคุยกันเยอะแยะเลยสิแอดก็ไม่ มองเห็นแล้วมันบิดเบี้ยวไงมันไม่ชัดเจน แอดพูดเลยไม่ชัดเจนเรื่องแบบนี้ แกโดนนี่ก็โดนเพราะถูกกล่าวหามากกว่า เอาจริงๆนะ คนเราถ้าทำผิดนะยังไงมันก็ออกพิรุธยังไงมันก็ต้องมี หลักฐานยังไงก็ต้องมีถ้าใครทำจริงแล้ว เรื่องเวลามันจะสัมพันธ์กันทันทีเลย เรื่องเวลามันก็จะสัมพันธ์กัน นะถ้าแกทำเนี่ย แกจะต้องไม่ได้ไปวัด GPS แน่นอน แกต้องเวลาเนี้ยต้องตัดออกไปเลย แกถึงจะทำได้ นั่นแหละ ถ้าแกไปวัด GPS จบเลยก็คือไม่ได้ทำ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วแกจะไป ไปขโมยมาทำไมในเมื่อจะพาไปเที่ยว <laughs> อันนี้ก็ไปกับคนละเรื่องพูดจาพูดไปพูดมาเนี่ย มันก็ไม่สมเหตุสมผล คนเราถ้ามันไม่มีมูลเหตุกันมาก่อนใช่ไหมคุณจะพาเขาไปเที่ยวเนี่ย คุณก็ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านนะแล้วก็ไปอุ้มมาเลย ไปขอมาเลย เขาให้อยู่แล้ว พี่เลี้ยงเขาบอกเขาคือขี้เกียจเลี้ยงเหมือนกันเขาขี้เกียจเลี้ยง เดี๋ยวเอาไปเลย เขาจะมาเล่นเกมสบายๆด้วย ไม่ต้องเลี้ยง ไม่ต้องดู <coughs> ลุงเอาไปแล้วนี่ไม่มีปัญหาเห็นไหมมันสบายๆไม่ต้องไปขโมย อ้อมเดินไปข้างหลังไปเพื่ออะไร ถ้าทำอย่างนั้นก็หมายถึงว่าคุณมีแผน ทำแบบนั้นคุณมีแผน